แนวเช่นเคยนะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ปล่อยคลิปสอนคุมปืนในเกม Sausage Man ให้มันนิ่งๆใช่ไหมครับทุกคน ซึ่งก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยไปดูแล้วก็ทำตามก็มันก็ผลก็คือใช้ได้ใช่ไหม แต่ก็มีบางเพื่อนแบบบางคนบางกลุ่มที่ว่าเขาเล่นไจโรสโคปไม่ได้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการเล่นแบบไม่ไจโรสโคปนะครับทุกคนนี่ อันนี้คือผมให้ดูแล้วว่าผมปิดแล้วจริงๆนะครับนะเห็นไหมปิดไปแล้วนะฮะ โอเค เนี่ยลิงก็ไม่หันนะครับ เทคนิคง่ายๆครับอันนี้คือเมื่อเราไม่เปิดไจโรใช่ไหมอันนี้ผมยิงให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือผมไม่ได้เปิดไจโรนะครับดูนะครับ นี่เป็นไงทุกคน ก็ถือว่านิ่งในระดับหนึ่งใช่ไหมล่ะครับ แต่เวลาใช้ชีวิตจริงเนี่ย ศัตรูคงไม่ยืนให้เรายิงกันนิ่งๆอย่างนี้หรอกใช่ไหมครับทุกคนใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม มันคงไม่ยืนนิ่งๆอย่างนี้ให้เรายิงหรอกครับ ก็คือเทคนิคก็คือเอาจริงๆแล้วสมมติเราเล่นไจโรเนี่ยเราสามารถเล็งให้มันเหนือหัวอย่างนี้ได้ใช่ไหมเรากดเอานะมันก็จะเข้าหัวแม่นๆเลยใช่ไหมล่ะ แต่ว่า เวลาเราไม่ได้เปิดไจโรนะค่อนข้างจะเมื่อยนิ้วนิดหนึ่งนะเราก็ง่ายๆครับผมเล็งให้ต่ำๆไว้นะครับช่วงอกเขาครับแล้วก็ยิงแล้วกดยิงค้างครับผมแล้วเราก็ลากหน้าจอนิดหน่อยครับลากลงนิดหนึ่ง กระสุนก็อยู่มันนะเป็นกลุ่มนะครับ เราอย่าไปเล็งว่าต้องยิงให้ตรงเป๊ะยังไงไม่เอานะเพราะว่าศัตรูเขาขยับแล้วเรายิงให้เป็นกลุ่มก็พอให้เป็นกลุ่มนะไม่อยากให้มันบานจากกันมากครับ เห็นไหม นี่นิ่งเป๊ะทุกคนนิ่งจัดเลยนะ เนี่ยนิ่งจัดเป้านู้นก็ยิงได้นะเป้านู้นก็ยิงได้นะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป้านู้นก็ยิงได้นะทุกคนนะไกลกันไหนก็ยิงได้ครับเนี่ย ยิงได้นะครับยิงได้หมดครับผมดูลิงว่าลิงต่ำๆแล้วลากยิงครับผม นี่ โอ้โห ถ้าจะคุมนิ่งขนาดนี้นะครับทุกคน แต่มันสามารถสเปรย์แม่นเหมือนกันนะเห็นไหมไม่ได้ใจหลูก็ยิงใช้ได้ครับเห็นไหม โอ้โห ใช้ได้นะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกของแต่งนะครับนี่อันนี้คือของแต่งของที่ผมเอามาครับ ก็คือเป็นกรอบทองมาเลยนะ โอเคก็น่าช่วยได้เยอะนะครับสำหรับกรอบทองอะไรเงี้ย พยายามยิงใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหม เกมนี้บอกตรงว่ามันเป็น ค่อนข้างที่จะแบบโอกาสน้อยนะที่เราจะได้ยิงกันระยะไกลๆอ่ะเนี่ยต้นระยะนี้คือน่าจะไกลสุดแล้วนะครับที่แบบจะได้ยิงกันนะครับไกลสุดละ ก็ระยะนู้นนะเนี่ยระยะนี้เนี่ย น่าจะไกลสุดแล้วนะครับที่จะได้ยิงกันนะ มีแค่ตรงนั้นนะครับผมที่แบบนิ่งแบบได้ยิงสุดละไกลสุดละอันนี้เป็นของแต่งปืนที่ผมแนะนำครับความไวทุกอย่างตามปกติเหมือนเดิมนะครับทุกคน ไม่มีอะไรมากครับผมก็มาก่อนจะจากกันผมมีเทคนิคมาบอกทุกคนก็คือเทคนิคนินจาครับทุกคนไอ้ที่ควงสวิงใช่ไหมทุกคนเนี่ยควงนี่นะ มันสามารถทำอะไรได้บางอย่างทุกคนนะเพื่อทุกคนยังไม่รู้นะครับ ก็เรียกว่ามันเอาไว้สำหรับชาร์จนะคนนะเราเล็งใช่ไหมเราวิ่งปุ๊บเราเกี่ยวเราเล็งเป้ายิงก็ยิงใช่ไหมมันยิงได้เว้ยทุกคนเว้ย เพื่อคนไม่รู้นะมัน <laughs> ยิงใช้ได้ครับเนี่ยดูด้วยนะ ปุ๊บเล็งไว้สโคปได้ <laughs> อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่จะไปลองฝึกกันนะโอเค ก่อนเลิกก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะครับทุกคนก็คือ เล็งครับผมเล็งนะครับ scope ตั้งให้ต่ำๆนะครับนิ้วโป้กดหน้าจอฝั่งขวามือไว้นะครับแล้วก็ยิงครับผม ยิงแล้วลากนิ้วโป้ลงครับเนี่ยลากนิ้วโป้ลงมันจะอยู่นิ่งๆนะครับเนี่ยมันจะแบบนิ่งมันจะนิ่งยังไงนะครับทุกคนนะนิ่งแบบสุดๆละเนี่ย ถ้าเราอยากจะยิงหัวเขาเราก็เล็งให้เกินหัวมาหน่อยหนึ่งก็ได้ครับเนี่ยแล้วก็กดลงเยอะๆครับผมนี่คือหัวเขานะ เห็นไหมเห็นไหม แต่ว่าผมแนะนำนะก็คือแบบยิงช่วงอกเขาครับแต่ปืนมันจะดีดขึ้นหัวอยู่แล้วนะครับดูนะอันนี้ยิงช่วงอกนะครับผมเนาะ โอเคยิงช่วงอกยิงช่วงอก ตึ๊ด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  ทุกคนดูนะครับย้ำนะผมไม่ได้เปิด gyroscope ครับทุกคนนะอันนี้คือปิดนะอันนี้คือเปิดนะทุกคนดูว่าเปิด gyroscope ไปยังไงอันนี้เปิด gyroscope ครับดู นี่ คือแบบเปิด gyroscope นะครับทุกคน โอเคครับก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับทริคการ เล่นแบบไม่ใช้ gyroscope นะครับทุกคนครับก็ทางเพื่อนชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ HiruzenCh ด้วยนะครับผมนะที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยนะครับว่าผมสอนเข้าใจหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ